สวัสดีค่ะ นิตตี้ จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวที่มีคนมาปรึกษาเรา เรื่องราวต่างๆ ทั้งทางโลกและทางธรรม เราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้สิ่งที่เขาปรึกษาเรามาเนี่ยมาอยู่กับเรา ก็มีคำอธิษฐานด้วย ให้เราอธิษฐานถึงหลวงปู่ก่อนนะคะ แล้วปัญหาต่างๆที่เพื่อนเราหรือญาติเราหรือคนที่รู้จักเรามาปรึกษากับเราเนี่ย จะได้ไม่ต้องอยู่กับเรา หรือแม้แต่วิญญาณต่างๆที่เขาติดตามมาก็จะได้ไม่มาอยู่กับเราด้วย คือจะเลยไปหาหลวงปู่หมดเลย และคนที่เขามีวิญญาณ หรือมีอะไรเกาะตามตัวมาเนี่ย ก็จะได้รับบุญจากหลวงปู่ได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งเราเป็นผู้มีประโยชน์ใช่ไหมคะ เวลาที่เราอธิษฐานแล้ว เวลาที่เราให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ปัญหาต่างๆเนี่ย ก็จะได้ไม่มาอยู่ที่ตัวเรา ประสบการณ์ของตัวพี่นิตตี้เอง เวลาที่เราไปชี้แนะหรือไปแนะนำให้คนไปทำบุญ เวลาที่เขามีปัญหา หรือเวลาที่เขามีเรื่องราวต่างๆที่ไม่ค่อยสบายใจ เราก็แนะนำว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ ให้ไปทำบุญนะ แล้วถ้าเขาไม่ไปทำกรรมนั้นก็จะติดอยู่ที่เรานะคะ เหมือนอย่างเช่น พี่นิตตี้เคยแนะนำให้กับคนที่รู้จักคนนึงไปทำบุญ เนื่องจากว่าเขามีดวงจิตวิญญาณเด็กติดตามอยู่ ทีนี้ปรากฏว่าเขาไม่ได้ไปทำบุญค่ะ เด็กนั้นก็ยังมาอยู่กับเรานะ คือเหมือนเขาก็ยังมาสื่อกับเราเรื่อยๆ เราก็ได้ไปทำบุญให้เขา เขาจึงไปค่ะ เหมือนว่าเราต้องส่งเขาไปด้วยตัวของเราเอง แต่ว่าในส่วนของคนรู้จักคนนั้นเนี่ย เขายังเป็นยังไงต่ออีก อันนั้นเราไม่รู้ เพราะเราไปทำบุญส่งวิญญาณนี้ไปแล้ว แต่พอได้มาสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิ จึงได้รู้วิธีการว่าเราควรจะอธิษฐานแบบไหน ควรจะทำอย่างไรในการที่มีคนมาปรึกษาเราเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ เพื่อนๆลองสังเกตดูหลังจากที่เราคุยกับคนนั้นคนนี้แล้วเรามีอาการอะไรบ้าง ติดอยู่กับที่เราบ้าง นั่นแหละค่ะ มันเป็นเรื่องราวของพลังงานที่มันมาอยู่กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทางด้านอะไรที่ด้านที่ไม่ดีอ่ะ มันจะมาอยู่กับเรา มันไม่ผ่านเราไป มันยังมาอยู่กับเราอยู่ ดังนั้นในส่วนของหนังสือเล่มนี้ค่ะ ก็จะมีคำอธิษฐานให้เราด้วย เป็นคำอธิษฐานที่เราขอหลวงปู่ ปรับภพภูมิให้โดยอัตโนมัติเลยในกรณีที่มีคนปรึกษากับเราทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ จะอยู่ที่ หน้า 43 หัวข้อที่ 20 คำอธิษฐานขอหลวงปู่ปรับภพภูมิโดยอัตโนมัติ ก็กล่าวแค่เพียงครั้งเดียวนะคะ ช่วงเวลาที่เราก่อนจะสวดมนต์นี่แหละ ท่านจะสวดเวลาไหนก็ได้ แต่ถ้าเรากล่าวช่วง สองทุ่มครึ่ง ก็ดีค่ะ มันเป็นช่วงที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิตของลูก ไม่ว่าใครก็ตามที่มาปรึกษาลูกทั้งทางโลกและทางธรรม ลูกขอบารมีรวมของหลวงปู่ทวด บารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ได้โปรดปรับภพภูมิส่งทุกดวงจิตวิญญาณ ที่ติดตามท่านเหล่านั้นมาให้ได้ไปสู่ภพภูมิใหม่ และรับบุญจากหลวงปู่ได้โดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องมาเกาะที่ตัวของลูกอีก ลองทำดูนะคะ คำอธิษฐานนี้ เราหลังจากนั้นพอเราไป ให้คำปรึกษาใครหรือไปคุยกับใคร บุคคลเหล่านั้นเนี่ย ถ้าเขามีความทุกข์เขามีปัญหาอะไร เขาก็จะได้ ผ่านพ้นจากปัญหาของเขาด้วย เพราะว่าบารมีของหลวงปู่ท่านก็จะปรับภพภูมิให้กับดวงจิตวิญญาณที่ติดตามบุคคลเหล่านั้นมาโดยอัตโนมัติค่ะ และเขาก็จะไม่ได้มาเกาะที่เราด้วย เขาก็จะผ่านเราอะเลยไปหาหลวงปู่เลย เหมือนเราเป็นทางผ่านให้เขาผ่านนะคะ พี่นิตตี้ก็ได้ปฏิบัติตามมานะคะ จากแรกๆที่ว่าเรายังไม่ได้รู้จักคำอธิษฐานนี้ ก็จะมีอาการบ้างแหละ เจ็บปวดนู่นนี่นั่นตามตัวเวลาที่เราคุยกับคนที่เขาปรึกษาเรา แต่พอหลังจากที่ใช้คำอธิษฐานนี้แล้วอะค่ะ อาการต่างๆที่คนนั้นเขาเป็นอยู่เนี่ย ก็จะไม่ได้มาที่ตัวเรานะคะ ก็จะเลยไปเลย ไม่มีอะไรมาติดค้างที่ตัวเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ พี่นิตตี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมด้วยนะคะ ส่วนคลิปต่อไปก็จะ มาแชร์ในเรื่องของวิธีการใช้ คำอธิษฐานเล่มนี้ให้ฟังเรื่อยๆค่ะ ตามประสบการณ์ที่พี่นิตตี้ได้ปฏิบัติแล้วได้ผ่านมาแล้วนะคะ